สวัสดีครับ เรื่องราวต่อไปนี้เป็นเรื่องของ บ้านนะครับ บ้าน นะฮะ เป็นลัทธิใหม่ เป็นลัทธิ ครอบครัวไทย มหาอำนาจ นะ บ้านแต่ละหลังที่มีทะเบียนบ้าน นะ บ้านนั้นจะได้ใช้ลัทธิ ครอบครัวไทยมหาอำนาจนั่นเอง นะเพราะว่า สมุดทะเบียนบ้านเนี่ยจะมีฐานะใหม่ นะครับ เป็น ฐานะที่ ยิ่งใหญ่มากนะเป็นฐานะที่เรียกว่า พรรคการเมือง นะเป็นพรรคที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย แล้วก็ มีเสียงชนะขาด ไม่ต้องไปจัดเลือกตั้งเสียงมันชนะขาดในตัวเพราะ ลูกบ้านที่มีชื่ออยู่ในสมุดทะเบียนบ้านนั้นเป็นสมาชิกพรรค โดยอัตโนมัติ เป็นสมาชิกพรรคโดยอัตโนมัตินะฮะดังนั้นพรรคนี้จึงไม่ต้องไปจัดเลือกตั้ง และพรรคนี้ก็ไม่ต้องอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ ไม่ต้องอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญเพราะพรรคนี้มีมาตรฐานของพรรคเอง เป็นมาตรฐานที่สูงกว่ารัฐธรรมนูญอีก เป็นมาตรฐานที่สูงกว่ารัฐธรรมนูญนะครับอ่าแล้วเป็นมาตรฐานที่สูงกว่ายุโรป สูงกว่าอเมริกา สูงกว่าประเทศใดๆในโลก ฟังไม่ผิดนะครับที่ผมพูดมานี้ผมจะทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ <coughs> บ้านแต่ละหลังนะครับ ต่อไปนี้จะถูก ยกระดับบ้านนะฮะ เป็นสภาบ้านสามดุล เป็นสภาบ้านสามดุล นะครับ เพื่อทำการเมืองโลก เพื่อทำการเมืองโลก โดย ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจ เป็นผู้ กำหนดและแต่งตั้ง นะลัทธินี้ ถ้าเผื่อประชาชนสนใจประชาชนที่อยู่ในบ้านนะที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะสนใจอ่าสนใจนะอยาก ใช้ลัทธิ ครอบครัวไทยมหาอำนาจ เพื่อไปทำการเมืองโลก เบื่อที่จะดูการเมืองน้ำเน่าประเทศไทยหน้าจอทีวีหรือหน้าโทรศัพท์ เบื่อจะตายแล้วใช้คำว่าเบื่อแสนเบื่อเอื้อมละอากับไอ้พวกพรรคการเมือง หน้าเก่าๆ ตระกูลเก่าๆ อย่างนี้ จบยุคได้แล้วหมดยุคหมดสมัยแล้ว บัดนี้มันมาถึงยุคที่ประชาชน จะประกาศ นะเป็นคนไทยตัวจริงเป็นคนไทยตัวจริงนะ เหตุที่ผมกล่าวเช่นนี้ก็เพราะว่า แท้จริงประเทศไทยเป็นประเทศไทยตัวปลอม เป็นประเทศไทยตัวปลอมนะฮะ ประโยคต่างๆก่อนอื่นผมก็เกริ่นก็ต้องเกริ่นก่อนประโยคต่างๆที่ผมพูดมาเนี่ยวลีต่างๆที่ผมพูดคอนเซ็ปต์ต่างๆที่ผมนำเสนอเนี่ย ท่านจะไม่เคยได้ยินที่ใดมาก่อนเลย เพราะ เราจะเป็นต้นแบบโลกนั่นเองนะเป็นต้นแบบ นะแล้วเป็นการนำเสนอต่อเวทีโลก มันจึงเป็นการทำการเมืองโลกไง ทำโดยลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจนะทำโดยลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจเพราะบ้านทุกหลังมีสมุดทะเบียนบ้าน ซึ่งเป็นหลักเป็นฐาน มีหลักมีฐานนะ มีทะเบียนเรียบร้อยมันถูกต้อง เพียงแค่ประกาศนั่นเองเพียงแค่คนในบ้านบ้านทุกหลังร่วมกันประกาศ บ้านทุกหลังต้องร่วมกันประกาศนะ ประกาศทำการเมืองโลก นะดังนั้นเจ้าบ้านใครที่เป็นเจ้าบ้านนะ ในสมุดทะเบียนบ้านจะระบุว่าใครเป็นเจ้าบ้าน คนนั้นก็เปรียบเสมือนกับเป็น ประมุขของบ้านนะ บ้านก็เหมือนกับประเทศเล็กๆเป็นเป็นนาโนประเทศอะนะ อ่าเป็นนาโนเอาเป็นไมโครแล้วกัน นาโนจะเล็กไป เป็นไมโครประเทศเป็นประเทศเล็กๆแล้วตัวประเทศมันก็ต้องมีอ่า head of state ใช่ไหม head of state ก็คือเจ้าบ้านในทะเบียนบ้านระบุว่าเป็นเจ้าบ้านนั่นแหละคนนั้นแหละคือประมุขของ ของประเทศบ้านเล็กๆอืมประเทศบ้านที่ที่บ้านทุกหลังเนี่ย รวมตัวกัน รวมตัวกันจัดตั้งนะรวมตัวกันจัดตั้งนะฮะ อ่าโดยอยู่บนพื้นฐานของลัทธิ ครอบครัวไทยมหาอำนาจ เพราะประเทศไทยอยู่ในลัทธิที่ผิดฮะ ประเทศไทยอยู่ในลัทธิรัฐธรรมนูญ ทุกวันเนี้ยประเทศไทยใช้ลัทธิรัฐธรรมนูญกันอยู่ใช้มาตั้งเก้าสิบปี เก้าสิบปีนะฮะ แล้วใช้แบบผิดด้วยแทนที่จะใช้ลัทธิประชาธิปไตยกลับมาใช้ลัทธิรัฐธรรมนูญ เออทำไมประเทศไทยประกาศว่าตัวเองเป็นประเทศประชาธิปไตยทำไมไม่ใช้ลัทธิประชาธิปไตยล่ะครับ อืมท่านต้องตอบคำถามนี้ได้ประชาชนทั้งหลาย เมื่อท่านไม่ได้ใช้ลัทธิธรรมนูญแต่ท่านกลับมาใช้เอ้ยเมื่อท่านท่านไม่ได้ใช้ลัทธิประชาธิปไตยนี่ครับ ท่านกลับมาใช้ลัทธิรัฐธรรมนูญ ทำไมเป็นเช่นนั้นประชาชนต้องตอบคำถามนี้ได้ถ้าตอบไม่ได้แสดงว่าท่าน ถูกหลอกท่านถูกหลอก โดยผู้มายึดอำนาจประเทศทุกคณะที่มายึดเนี่ยเขาจะไม่ เขา เขาจะไม่บอกหรอกเขาเป็น อ่าเผด็จการ เขาจะ คือคือประเทศเนี่ย ในเมื่อคุณออกจาก กษัตริย์ปกครองเนี่ย ทุกประเทศในโลกเขาไปเป็นประชาธิปไตยทั้งนั้นแหละไม่งั้นเขาไม่ออกจากกษัตริย์หรอกครับเพราะกษัตริย์ก็คือเผด็จการนั่นเอง แต่เป็นเผด็จการแบบดีหรือไม่ดีขึ้นอยู่กับตัวกษัตริย์ถ้ากษัตริย์ดี อ่ะก็เป็น อ่าเผด็จการที่ดีแต่ว่าโลกมันเปลี่ยนยุคกันแล้ว ถึงแม้จะเป็นกษัตริย์ที่ดีก็ต้อง คืนต้องต้องให้ประชาชนปกครองตนเองเพราะโลกมันเข้าสู่ยุค ปฏิวัติอุตสาหกรรมอ่ะประชาชนมีงานมีการมีเงินมีเดือนแล้วมีเงินเดือนฉุดเศรษฐกิจโลกเองมั่งคั่ง สร้างความมั่งคั่งกับประเทศเองฉุดเศรษฐกิจ เศรษฐกิจโลกโดยกษัตริย์ทำไม่ได้ในยุคสมัยใหม่กษัตริย์ทำไม่ได้ นะ ทีนี้มันก็มีแต่พวกนายทุนทำมันก็เลยเป็นยุคของนายทุนนั่นเองกษัตริย์อยู่ไม่ได้ครับ นะมันมันเป็นไปเองโดยธรรมชาตินะ แต่ทีนี้ มาถึงยุค เอ ไอ แล้วมันมันมันเปลี่ยนยุคแล้ว มันกลายเป็นยุคไม่ใช่ยุคนายทุนแล้วต่อไปนี้ไม่ใช่ยุคนายทุนแล้ว เป็นยุคประชาชนเนี่ยจะปกครองเอง นะต่อไปนี้ไม่มีตัวแทนแล้วไม่มีสสไม่มีพรรคการเมืองไม่มีการเลือกตั้งและไม่มีคณะรัฐบาลต่อไป และไม่มีการใช้รัฐธรรมนูญ สายเผด็จการอีกต่อไปแล้วนะเราทำรัฐธรรมนูญผิด เราไปใช้ลัทธิรัฐธรรมนูญเนี่ย ทำไมไม่ใช้ลัทธิประชาธิปไตยท่านต้องตอบคำถามนี้ได้ประชาชนถ้าตอบไม่ได้นี่ ก็ขอบอกให้รู้ด้วยว่าที่นี่สั่งยกเลิกครับ มาใช้ลัทธิ ครอบครัวไทยมหาอำนาจเพราะลัทธิครอบ ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจนี่จะสร้างประชาธิปไตยชั้นสูง สร้างประชาธิปไตยแล้วเป็นแบบชั้นสูงเลยนะเออไม่ใช่ประชาธิปไตยแบบปัจจุบันนะ คือพูดง่ายเป็นประชาธิปไตยที่มันพัฒนาแล้วต่อยอดอ่ะ ก็เหมือนกับนวัตกรรมใหม่อ่ะยังไงใครทั้งโลกต้องใช้นวัตกรรมใหม่หมดเพราะที่นี่ประกาศแล้วเป็นมาตรฐานที่สูงกว่ายุโรปสูงกว่าอเมริกาท่านไม่ไม่ต้องท่านไม่ต้องไปก๊อปปี้เลียนแบบไอ้ประชาธิปไตยของยุโรป ไม่ต้องไปก๊อปปี้เลียนแบบประชาธิปไตยอย่างของอเมริกา ซึ่งประเทศไทยเลียนแบบทั้งสองอันเนี้ยเอามาใส่ปนกันมั่วอยู่ในรัฐธรรมนูญทุกฉบับเลย ผสมกันมั่วทุกอย่างเรียกว่าในโลกใบนี้มีการปกครองแบบไหนประเทศไทยเอามา เอามาเอามาหมดอะเอามาพัฒนาเป็นแบบของตัวเองเพื่อปกครองแบบสไตล์ตัวเองอะ มันก็มั่วกันอยู่เงี้ย เละเทะกันอยู่เงี้ย นะ เพราะว่าคนเอามานี่มีแต่อำนาจแต่ไม่ไม่เข้าใจว่า หลักวิชามันเป็นยังไงเขามีหลักวิชาที่ต้องเคารพ ไอ้พวกมีอาวุธมันยึดอำนาจมันไม่เคารพหรอกครับเพราะมันเป็นใหญ่มีอำนาจมันก็นึกเอาตามใจจะพักจะจะเอานี่ผสมนี่ผสมนี่ก็ทำตามใจ นะ คือมันทำเนี่ยมันไม่ได้ทำโดยตรง มันถือวุธอยู่แต่มันบอกให้คนเขียนรัฐธรรมนูญนะเฮ้ยเขียนสไตล์นี้นะไอ้คนเขียนรัฐธรรมนูญก็เขียนไปตามคำสั่ง ก็เหมือนของรัฐบาลตู่เนี่ยเขียนไปตามคำสั่งเนี่ยเข้าใจยังเห็นภาพไหมนั่นแหละประเทศมันจึงได้เพี้ยน นะมันจึงได้เพี้ยนอยู่เงี้ยมันไม่ถูกหลักถูกเกณฑ์มันมันเป็นประเทศที่ต้องต้องใช้คำว่าทิ้งประเทศไทยนั่นเอง ต้องทิ้งประเทศไทยปัจจุบันนี้ มาใช้ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจเพื่อให้ประชาชนเนี่ย ปกครองประเทศเองอ่ามีมาตรฐานใหม่ ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจจะประกาศใช้มาตรฐานใหม่ที่มันสูงกว่ายุโรปสูงกว่าอเมริกา และเราเนี่ยจะเป็นต้นแบบให้กับยุโรปให้กับอเมริกาเป็นต้นแบบโลกเรานี่แหละจะเป็นต้นแบบโลกประชาชนคนไทยนี่แหละ ที่ท่านมีชื่ออยู่ในสมุดทะเบียนบ้านนะจะเป็นต้นแบบโลกเป็นพลเมืองต้นแบบโลกที่ปกครองประเทศเองได้ด้วยตัวของประชาชนเองซึ่งมันตรงกับชื่อไทยไทยยอยักษ์นั่นแปลว่าอิสระอย่างยอดเยี่ยม สลายทหารแปลว่าอิสระแต่มายยักษ์เข้าไปอิสระยอดเยี่ยมอิสระยิ่งใหญ่ อิสระยิ่งยง อิสระแบบนี้ใครปกครองท่านไม่ได้หรอกครับท่านต้องปกครองตัวเองเท่านั้น และมันมาตรงกับลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจที่ลูกบ้านทุกคนต้องปกครองตนเองแล้วดูแลประเทศเองไม่มีการเลือกตรงเลือกตั้งพรรคการเมืองการเมืองไม่มีแล้ว อ่าไม่มีสสไม่มีคณะรัฐบาลและไม่ใช้รัฐธรรมนูญปีหกสิบด้วยนะเพราะประชาชนทุกบ้านเนี่ยจะส่งใบแสดงเจตจำนง ทุกบ้านจะส่งใบแสดงเจตจำนงการทำการเมืองโลกคือทุกบ้านต้องส่งใบแสดงเจตจำนง นะ ทุกบ้านก็ต้องบอกลูกบ้านนะเจ้าบ้านก็ต้องไปบอกลูกบ้าน ประชุมลูกบ้าน อัปเดตบ้านตัวเองได้แล้วบอกต้องอัปเดตยกระดับบ้านตัวเองให้เป็นสภาสามดุลเพื่อไปทำการเมืองโลก นะเมื่อเป็นสภาสามดุล นะฮะ ก็จะมีเม็ดเงินเข้าสู่ บุคคลที่เป็นลูกบ้านแต่ละคนที่นี่ มีทุนสำรองให้ประชาชนคนละยี่สิบล้านบาท ยี่สิบล้านบาทนะครับ ลูกบ้านแต่ละคนจะมีเงินทุนสำรองคนละยี่สิบล้านบาท แล้วเงินนี้ไม่ใช่เงินไป ไม่ใช่เงินมาแจก ไม่ใช่เงินที่ไปกู้ไปยืม อ่าไม่ใช่เงินของรัฐบาลรัฐบาลรัฐบาลไหนไม่มี เงินนี่เงินของประชาชน เป็นสิทธิ์ของประชาชนตามมาตรฐานใหม่ที่ออกแบบ มาตรฐานใหม่ที่ออกแบบนี้มีชื่อเรียกว่าสี่อภิหลักไทย ไทยเนี่ยประเทศไทยจะประกาศสี่มาตรฐานใหม่แก่โลก มาตรฐานที่หนึ่งเรียกว่าอภิลักษณ์ที่หนึ่ง อภิแปลว่าใหญ่ ยิ่งใหญ่ หลักก็คือหลักนโยบายหลักของชาติอันยิ่งใหญ่ นะเป็นนโยบายหลักของไทยอ่ะอ่า อันที่หนึ่งก็คือใช้ประชาธิปไตยชั้นสูง หรือธรรมาธิปไตยนั่นเอง ซึ่งพระพุทธเจ้าให้การปกครองไว้สามแนวทาง คืออัตตาธิปไตยโลกาธิปไตยและธรรมาธิปไตย โลกทั้งใบมันใช้อยู่สองอันเท่านั้นเองคืออัตตาธิปไตยกับโลกาธิปไตย อัตตาธิปไตยคือเผด็จการโลกาธิปไตยคือนายทุน และทั้งสองอันมันผสมกันได้เป็นอีกพันหนึ่งออกมาอีกพันหนึ่งเขาเรียกพันทาง ไม่ใช่ธรรมาธิปไตย แต่ว่าธรรมาธิปไตยนี่เป็นของจริงของแท้ โลกทั้งใบยังไม่ได้ใช้ ประเทศไทยก็ไม่ได้ประกาศใช้ทั้งเป็นประเทศพุทธ ดังนั้นลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจจึงประกาศใช้ธรรมาธิปไตย ธรรมาธิปไตยหน้าตาเป็นอย่างไร ขอเชิญเข้าดูในคลิปวิดีโอของแอดธรรมาธิปไตย ซึ่งเป็นผู้บรรลุการใช้อำนาจธิปไตยนั่นเอง จึงได้ออกแบบระบอบการปกครองธรรมาธิปไตยให้แก่โลกใบนี้ ประเทศไทยจึงเป็นต้นแบบโลกที่เป็นมาตรฐานสูงกว่ายุโรปสูงกว่าอเมริกา และมันมีชื่อเรียกว่าประชาธิปไตยชั้นสูง ไม่ใช่ประชาธิปไตยชั้นล่างอย่างที่โลกใช้กันอยู่ เหตุที่ประชาธิปไตยมันเป็นชั้นล่างกับชั้นสูงก็เพราะว่าชั้นล่างนี่มันคือทุนนายทุน ประชาธิปไตยเกิดจากนายทุน และนายทุนหรือทุนนิยมเนี่ยมันมีหน้าที่สามาน มันจึงเป็นประชาชนชั้นล่างเพราะจิตใจมันต่ำทราม เวลามันเพลี่ยงพล้ำมันก็จะสร้างสงครามเกิดขึ้นมาอยู่ทั่วโลก ทุกหย่อมยากเกิดขึ้นได้ทั้งนั้น เมื่อทุนนิยมมีปัญหา มันเป็นเช่นนั้นอยู่แล้ว มันมีหน้าที่สามานทุนนิยม มันไม่สนใจประชาชน ไม่สนใจศักดิ์ศรีความเป็นอยู่มนุษย์ มันพร้อมจะพรากคนออกจากครอบครัว มันพร้อมจะให้คนนี้เป็น ท่านก็รู้นะ เข้าใจนะ ผมไม่อธิบายลงลึก แต่ต้องจำเป็นต้องเรียนอธิบาย concept ให้ประชาชนเข้าใจเร็วด่วนก่อนว่า บ้านแต่ละหลังเนี่ย ต่อไปนี้ บ้านมันเป็นอิสระอยู่แล้ว มีพื้นที่ที่ดินของตัวเอง ทุกบ้านต้องสั่งซื้อ สั่งซื้อนะครับ ทุกอย่างต้องลงทุนไม่ใช่ของฟรี ไม่ใช่ผมเอ้ยทำขึ้นมาแล้วว่าให้ประชาชนจะให้ทั้งประเทศได้ยังไง ผมในฐานะเป็น เป็นสว เป็นสวไม่ใช่สวริมแม่น้ำเจ้าพระยาในสภา สภาริมแม่น้ำเจ้าพระยานะไอ้นั้นสวก็มีเดือนเป็นแสน แต่ผมนี่สวเออผู้สูงวัย เออ เป็นเป็นสว บ้าน ก็เลยสร้างบ้านเป็นสภา บ้านก็มีหน้าที่เป็นสภาเป็นในตัว เป็นสภาสามดุล นะ อ่า เสร็จแล้วเจ้าหน้าที่ของ สภาจริงๆนะจะจะอยู่ที่องค์การตำบลมหาอำนาจก็อยู่ทุกตำบลนะตำบลจะมี องค์การตำบลมหาอำนาจ องค์การตำบลมหาอำนาจนี่แหละคือออฟฟิศของระบอบใหม่มาตรฐานใหม่ที่ผมออกแบบเนี่ยจะมีประจำอยู่ทุกๆตำบล ดังนั้นคนทุกตำบลก็ต้องตื่นตัว นะตื่นตัวมาสมัครใครที่เป็นอบตอบจคุณต้องยกเลิกคุณต้องรีบปรับตัวด่วน กำนงกำนันผู้ใหญ่บ้านคุณต้องปรับตัวด่วน นะ เพราะจะไม่มีตำแหน่งนี้ไม่มีฮะยกเลิกเพราะว่าเป็นสิ่งที่ผิด อบตอบจเป็นสิ่งที่ผิดนะครับแต่ประเทศไทยประกาศมาใช้คือประเทศไทยเนี่ยเอาของที่ผิดอ่ะผิดหลักวิชาเพราะเพราะไอ้ผู้ผู้ยึดอำนาจทั้งหลายมันมีอำนาจมันก็เลยเอานู่นเอานี่ที่เป็นประโยชน์กับมันนะเป็นฐานเสียงของมันนะมันเอามาหมดละไอ้ที่ผิดหลักวิชามันเอามาเป็นเอาเป็นฐานเสียงของมัน มันจึงเป็นประเทศที่เพี้ยนหรือผิดอยู่กันในผมจึงเรียกเป็นประเทศไทยปลอมไง ประเทศไทยไม่ใช่เป็นแบบนี้ประเทศไทยจริงๆอ่ะ ไอ้นี่มันเป็นประเทศของพวก พวกโจรที่สูตรมันมายึดประเทศใช้อาวุธยึดใช้อำนาจยึด นะมันเป็นโจรที่สูตรมันก็เอาหลักที่ผิดเพื่อเป็นประโยชน์ต่อพวกมันมันเอามาประกาศใช้หน้าตาเฉยเลยอบตอบจอย่างเงี้ยเป็นสิ่งที่ผิดนะครับ แต่ดันใช้กันเฉยเลย นะ องค์กรอิสระเหมือนกันเป็นสิ่งที่ผิดประกาศใช้กันเฉยเลยเต็มประเทศเลยองค์กรอิสระ เนี่ยคุณทำผิดหลักผิดเกณฑ์กันมาทั้งประเทศเลย เพราะนั้นมันจึงไม่ใช่ประเทศจริงประเทศปลอมมันทำให้คนในประเทศเข้าใจผิดหมด ยึดถือผิด ก็เลยแบ่งข้างแบ่งฝ่ายทะเลาะกันแต่อย่างเงี้ยเนี่ยคนไทยตัวปลอมหมดทุกคนเป็นคนไทยตัวปลอม ต้องเลิกสีเลิกข้างเลิกฝ่ายไม่มีสีไม่มีเจนไม่มีสามนิ้วสามกีบไม่มีสลิมไม่มีคนประเภทพวกนี้ไม่มีไม่มีการเป็นแฟนเป็นด้อมของใครไม่มีท่านต้องทิ้งหมดเลย มีอย่างเดียว บ้านจะต้องอัปเดตลูกบ้านเป็นโสดาบันธิปไตยฮะ มีอย่างเดียวบ้านเนี่ยมีหน้าที่อัปเดตเป็นลัทธิใหม่ลัทธิบ้านมหาอำนาจ คือพูดง่ายท่านเป็นใหญ่ประชาชนเป็นใหญ่ โดยมีบ้านเนี่ยเป็น เป็นหลักเป็นศูนย์กลางอ่า บ้านนี่แหละเป็นสภาสามดุลเป็นสภาที่ใหญ่กว่าสภาริมแม่น้ำเจ้าพระยาสภาริมแม่น้ำเจ้าพระยามีแค่สองดุลนั่นเองตัวสภาเองมีแค่หนึ่งดุล ตัวนายกมีหนึ่งดุลสองอันเนี้ยมารวมกันที่สภาแล้วก็พูดคุยกันจึงออกเป็นมติของสภาแต่บ้านก็ทำหน้าที่เป็นสภาเหมือนกันเป็นสภาสามดุลทำไมบ้านเป็นสภาสามดุลอ่ะ ก็เพราะสมาชิกในบ้านของท่านมีอำนาจสามดุล ทุกคนที่มีบัตรประชาชนมีอำนาจสามดุลจึงเป็นสภาสามดุล สามดุลนี่แหละครับมันทำให้รื้อล้างประเทศไทยใหม่หมดเลยมันรื้อล้างและทิ้งประเทศไทยได้ไงเพราะมีอำนาจสามดุล ถ้าคุณอยู่ สองดุลคุณอาศัยรัฐบาลที่คุณเลือกตั้งมาไม่มีประโยชน์เพราะมันมีแค่สองดุลมันรื้อล้างประเทศไทยไม่ได้ มันเป็นตัวเกะกะถ่วงความเจริญประเทศจะพุ่งไปสู่ยุค เอ ไอ เป็นชาติต้นแบบเป็นชาติมหาอำนาจชาติหนึ่งของโลกจะเป็นมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์ไม่ใช่ฮาร์ดพาวเวอร์นะ เราจะเป็นชาติมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์จะเป็นได้ก็ต่อเมื่อ ต้องผ่านสภาสามดุล นะต้องมีสภาสามดุลเกิดขึ้นซึ่งบ้านแต่ละหลังนี่แหละครับเป็นสภาสามดุลประชาชนกดมือถือบริหารประเทศ กดมือถือให้มติตำบลกดมือถือให้มติจังหวัดกดมือถือให้มติต่างประเทศ ให้มติประเทศและต่างประเทศได้ด้วยมือถือนี่แหละไอ้นี่แหละสภาสามดุลเป็นแบบนี้อ่ะทีนี้สภาทำงานยังไงแก้ไขสร้างประเทศใหม่ได้ยังไงขอเชิญดูรายละเอียดข้างในฮะ อ่าท่านก็จะทราบ นะท่านก็จะได้ทำตัวถูกเอาละมาแจ้งข่าวให้ทุกๆบ้านได้รับทราบว่า ต่อไปนี้บ้านแต่ละหลังที่มีทะเบียนบ้าน และมีสมุดทะเบียนบ้านท่านรีบไปเปิดสมุดทะเบียนบ้านดูเลย ประชุมสมาชิกในบ้านแล้วก็ยกสมุดทะเบียนบ้านให้สมาชิกของท่านได้ดูว่า นี่คือที่พึ่งของเราไม่ใช่รัฐบาล รัฐบาลไม่ใช่ที่พึ่งไอ้นี่ต่างหากสมุดทะเบียนบ้านนี่แหละตัวพรรคการเมืองที่แท้จริง จะออกฤทธิ์ออกเดชจะสั่งอะไรอยู่ที่นี่จะรื้อล้างประเทศไทยอยู่ที่นี่หมดเลย อยู่ที่สมุดทะเบียนบ้านนี่แหละครับเพราะฉะนั้นขอเชิญเขาเรียนรู้คลิปวิดีโอของแอดธรรมวิไตแล้วท่านจะได้รู้ว่าสมุดทะเบียนบ้านออกฤทธิ์ออกเดชยิ่งใหญ่กว่าพรรคการเมือง ยิ่งใหญ่กว่ากองทัพไทย ยิ่งใหญ่กว่าคณะรัฐประหาร หรือใด ๆ ไม่มีใครยิ่งใหญ่กว่าสมุดทะเบียนบ้านจับมาไว้ ขอเชิญเขาเรียนรู้ว่าสมุดทะเบียนบ้าน ยิ่งใหญ่อย่างไรขอเชิญครับผมแอดธรรมวิไตยินดีต้อนรับสมาชิกบ้านทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ